วัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ
ก็ไม่รู้มีกี่วิธีให้ฉันได้พ้นผ่านค่ำคืนนี้ไม่อยากพานอนละเมอคิดถึงเธอมันทรมานเธอรู้ไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหม ให้ฉันได้วิ่งเล่นข้างในหัวใจเธอทำช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ก็เธอน่ารัก ใครจะทนไหวเพียงแต่ส่งยิ้มจะลายก็เธอน่ารักเฮี้ยเลยไม่ต้องสงสัยว่าทำไม ใครถึงตกหลุมรักเธอเธอน่ารักเฮี้ยเลยเข้าใจ ก็เธอน่ารักเฮี้ยเลยตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม
Hi สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีรอบที่ 7,850 นะครับผม มาวันนี้ดีใจมากๆนะฮะได้เจอเพื่อนๆนะครับผมเล่าก่อนว่าวันนี้เราไปทำงานกันตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เอาแล้วนะ
เราไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกก่อนเราจะขายของวันนี้
วันนี้
มี dry shampoo
มี dry shampoo
3 สี
3สี
ว้าว
ว้าว
มีสีชมพู
มีสีชมพู
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลืองมี
สีชมพู
สีชมพู
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลือง
ขออนุญาตแบบว่าฝึก